วันนี้นะคะลูกเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดครั้งที่แล้ว เราเรียนเรื่องภาษาถิ่นจำได้ไหมภาษาถิ่นแบ่งออกเป็นแต่ละภูมิภาคมีภาคอะไรบ้าง ภาคเหนือ ภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้นะคะ ส่วนภาคกลางเนี่ยเราจะยึดเป็นภาษาไทยมาตรฐานเนาะอ่ะมาดูหน้านี้ก่อนทำยังอ่ะเริ่มนะคะ เริ่มเลยอ่ะจ้าจ้ามาจ้า หน้ายี่สิบสามนะคะ ให้นักเรียนทำไม เลือกคำมาเติมให้สอดคล้องกับรูปภาพนะคะ มีภาคเหนือ ภาคอีสาน แล้วก็ภาคใต้อ่ะรูปที่หนึ่งภาษาที่เหนือก่อนค่ะลูก ภาษาที่เหนืออันแรกที่เป็นรูปอะไรเนี่ย ท่องนาเหรอ
กลางตรง
ฮะ เรียกว่าอะไร
กลางตรง
กาง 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 ก้าง
กลาง
กาง กาง กาง
กลางตรงกลาง
อ่านให้ถูก อ่านให้ถูก กางต้ง เออ กางต้งก็คือทุ่งนานะคะ ต่อไป ร่ม ร่มก็คือ จ้อง เอาอะไร
ล่ม
เออ ผู้หญิง ผู้หญิงแก่แม่อะไร
จ้อจ้อขู่จ้อ
ไหน แม่อุ๊ย
ล่ม
แม่อุ๊ย
ล่ม
ถูกไหม ถูกไหม ถูกเปล่า
ถูกครับ
อ่ะ ต่อไปภาคอีสาน
แม่อุ้ย
กระป๋อม แมนบอ กะปอม
ไม่แม่น
ถูกไหม กะปอม
ถูก
วัววัว
ถูก
ภาษาอีสานเรียกอะไร
งัว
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 มะละกอ ภาษาอีสานเรียกบัก
บักฮุง
บักฮุง โอ้ สุดยอด อ่ะ ข้างล่าง ภาษาใต้ จระเข้ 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 ภาษาถิ่นใต้เรียกอะไร ไอ้เข้ เค เออ ผู้ชาย ผู้ชาย ภาษาถิ่นใต้เรียกผอ ผอมึง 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 เออ แม่มึง อ่ะ อ่ะ สุดท้ายถนน ภาษาใต้เรียกสั้นๆ เหลือ หนน นะคะ นะคะ เอาน้ำมากินไป เอาน้ำมากินไป น้ำนะ เออ เดี๋ยวค่อยมาดูกับแม่ไป เสร็จไหม ถูกไหม
ถูกครับ
อ่ะ เสร็จแล้วไปต่อ ทานไหมพึ่ง
เคยเรียน เรียนอันนี้ถูกทุกข้อ
ถูกทุกข้อเลย นี่พี่ป๋อ
ค่ะค่ะ
ไหนสวัสดีครับพี่ป๋อยัง พี่ป๋อสวัสดีครับพี่ป๋อกันสวัสดีครับ น้องเทนคุณมาเรียนด้วยมาสอนพี่อ่ะนั่งอีกดิ ไปนั่งไปนั่งโต๊ะข้างนอกไป เออแม่สอนพี่กัน อ่ะหน้าต่อไปหน้าเท่าไหร่ยี่สิบสี่ หน้าต่อไปหน้าที่ยี่สิบสี่ หน้ายี่สิบสี่ทำเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าโอเคนะคะ หน้านี้อ่ะมาเติมมีภาษาถิ่นเหนืออีสานแล้วก็ใต้เหมือนเดิมนะคะ อ่าภาษาถิ่นเหนือลำ ลำ ลำ
แปลว่าอร่อย
เอออ๋อไม่ใช่มันให้เดินอ่ามันให้เติมเดินเดินภาษาถิ่นเหนือคือคำว่าอะไรเดิน
ย่าง
ย่าง เออนักเรียนใส่ไป อร่อยอร่อย ลำถูกไหมลำตะแต่เจ้าเนี่ยอร่อยมากเลย ไปตลาดไปตลาดไปไหนไป กาดตลาดภาษาที่เหนือเรียกว่ากาด
กาดกาด
ความรักก็คือความอะไร
ความฮัก
ความฮัก รถจักรยานก็คือรถ
รถถีบ
รถถีบ อ่านะคะถูกไหม ตรวจไปเองเลย ตรวจเองเลย ครับ แล้วแม่เก็บให้ครับ อ่ะต่อไปภาษาถิ่นอีสานนะคะดู ภาษาถิ่นอีสานเรียกว่ายังไง ไปไปดู ไปเบิง อ่าวิ่งวิ่ง วิ่งคือ แล่นเออ ถูกไหม รองเท้าคือ
เกิบ
เกิบ ย่ายายก็คือแม่อะไร
แม่ยาย ยาย
แม่ใหญ่แตงโม บัก
บักโม บักโม
บักโม อ่ะต่อไป ภาษาถิ่นใต้ มะพร้าวมะพร้าว มะพร้าวก็พูดสั้นๆพร้าว
พร้าว
กระจกก็คืออะไรลูก จก เพื่อนสนิทเรียกว่าเกลอ อืม กลับบ้านกลับบ้านเรียกลบลบบ้าน
หลบหลบ
ลบบ้านวิ่งวิ่งคืออะไร วิ่ง อืมและสุดท้ายพริกเราเรียกว่าดี
ปรี
ดีปรี เออ ทำเสร็จไหมถูกไหม
ถูกค่ะ
อืม
เกิบเกิบมาผับเกิบปาก
อืม ใครยังไม่ทำทำไปเลยนะคะ ใครที่ทำแล้วติ๊กเครื่องหมายถูกไปเลย ตรวจเองไปเลย อะไรครับ
แม่
ครับ
แม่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 รีบมาลุงนะ
ฮะ
แม่ไอของคุณแม่อันอันนี้แม่ว่าว่าแม่ทำงานเสร็จแล้วแม่ต้องยืมนะ
โอเค ให้หนูยืมนะครับ เอาหนูไปนั่งรอคุณแม่นะครับ เอาเอานิทานไปอ่านไหมเอานิทานไปดูไหม โอเค อ่ะ เสร็จไหม ไปต่อเด้อ ไปต่อหน้ายี่สิบหก อ่ะหน้ายี่สิบหก
แม่ดูที่ใจ
เออ เอาไปเก็บให้แม่ด้วยนะ จะเก็บหลังบ้าน อ่า หน้ายี่สิบหกนะคะ เป็นเรื่องของวัน อ่าไม่ใช่ เหมือนเดิม มีประโยคมาให้ อ่านอะไรเนี่ย วันตีดจ้อยป้าเฮา ไปแอว ตีม่วนม่วนสักหน่อยได้บอ <laughs> อ่านถูกไหม เอาวางบนโต๊ะเดี๋ยวแม่เก็บให้ อ่ะ
แปลได้
วันติดวันติดคือวันอะไร
วันอาทิตย์ค่ะ
อ่ะใส่ไป
วันอาทิตย์ค่ะ
อ่ะใส่ไป
วันอาทิตย์ค่ะ
เอามาใส่ข้างหน้านะ
ค่ะ
วันอาทิตย์ช่วยป้าเฮา ไปแอวตีม่วนม่วนจักหน่อยได้บอจ้อยจ้อยก็คือ ช่วย อ่า
ช่วย
ปลา ช่วยปลาปลาก็คือพา
เจ็บอะไรบ้าง
เฮาก็คือ ฉัน
ฉัน
แมนบอแมน
แมน
อ่ะ ไปแอวไปแอวก็คือไปไหน
ไปเที่ยวค่ะ
เออ ไปแอวภาคเหนือ ตี้ม่วนม่วน ตี้ม่วนม่วนก็คือที่ไหนคะลูก ที่สะ
สนุกค่ะครู
เออ ที่สนุกสนุก สักหน่อย สักหน่อยก็คือสักหน่อย
แม่แม่ยาวๆไป
ได้บอได้บอ
ได้ได้
เออ ได้ ไหน อ่ะทุกคนลองอ่านประโยคข้างบนพร้อมกันสิภาษาเหนืออ่านพร้อมกัน วันติด
ช่วย
วันติด ช่วยปลาเฮา ไปแอลตี้ม่วนม่วนจักหน่อยได้บอเออ อ่ะต่อไป ภาษาถิ่นอีสาน พอปูแม่ยาเพิ่นคิดฮอดลูกหลาน อยากให้เมื่ออยากให้เมื่อบ้านเดือนหน้า <laughs> ให้ครูมิ้งมาอ่านอ่ะมาดู อ่ะอ่านซิอ่านซิ
แม่แม่ดูแม่ดูหน้าแม่ดูดู
ครับ
แม่ดูข้างหลังแค่หนาว
อืม
แล้วแค่เอาผ้า
อ่ะข้อที่เก้าพอปู พอปูแม่ยา คืออะไรคะลูก ก็คือปู่กับใคร
ปู่ย่า
เออ ปู่ย่า
แม่
ครับแป๊บนึงนะคะ เพิ่นเพิ่นก็คือ หมายความว่าท่าน
ท่านค่ะครู
คึดฮอดคือคิดถึง พึ่งถูกไหม
ถูกค่ะครู
อืม อยากให้ อยากให้ก็คือต้องการ ต้องการให้นะคะ เมื่อบ้าน เมื่อบ้านก็คือกลับอะไร
กลับบ้านค่ะครู
อืม กลับบ้าน และสุดท้ายเดือนหน้า เดือนหน้าก็คือเดือนหน้า
เดือนเดือน
ดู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 
โอเค เก่งมาก
แม่ทำงานเสร็จยัง
ยังครับ
เมื่ออีกคนนึงบิดกล้องไหม
ใช่ครับ
เอ้าใครเอากีตาร์ตรงนี้เนี่ย
ไหน
คนนี้
อย่ายก อย่ายกเดี๋ยวตก
คุณแม่ไม่เอากีตาร์วางไหม แล้วคุณจะเอาเพลง
โอเค
ครูคะน้องแทนคุณทำอะไรอยู่คะ
น้องแทนคุณจะเอาเปนะ เดี๋ยวแป๊บนึงครูยกเปให้น้องก่อน
ครูยกเป็นน้อง
อ่ะหลบหลบแม่ เดี๋ยวรับสมัครเด็กเลี้ยงเด็กดีไหมเอามาเลี้ยงน้อง
เอาเอาเอา
หนูกินข้าวหมดเลยเหรอ
เอาน้ำ
ใครทำกับข้าว
แม่ป้อนยา
คือพ่อมันไม่พูดอย่างนั้นไอ้พ่อมึงใช่ไหม
ใครสับหนูนะกูไม่ได้สับเด้อหนูเคยจะลาบหมูกินตอนเที่ยงแล้วนะ
อ่ะมาต่อ อ่ะข้างล่าง วันนี้ตอนหวันเที่ยงที่ศาลากลางจังหวัดตัดจัดจำหน่ายผลไม้ขึ้นชื่อของปักใต้ได้เพียบ มีลองกองหัวครก จำดะ เออ วันเที่ยงหวันวันเที่ยงก็คืออะไรลูกกลาง
กลางวัน
เออกลางวันปากกา
กลางวัน
ปากกามันเด้ง กลางวัน ปักใต้ก็คือภาค
ภาคใต้
ภาคใต้ เพียบก็คือหลาย
ชนิด
เออหลายชนิด ลองกอง <laughs> ลองกองคืออะไร ลอง
ลอง
ลองลอง
ลองกอง
ลองลอง
หัวครก หัวครก ครับ
หัวโคกก็
มะม่วงอะไร
มะม่วงหิมพานต์
เออมะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์
จำดะก็คือจำ
ปาดะ ลำปาดะ
ก็แทนคุณยังไม่ตื่นไง เออป้าป๋าปลุกแทนคุณไม่ตื่นอ่ะ
ผิดข้อหนึ่งครับ
ถูกหมดเลยไหม
ถูกหมดเลยค่ะครู
อืม ถูกหมดเลย
ผมผิดข้อหนึ่งครับ
ครับ โบ๊ททันไหมโบ๊ท
อันนะ
โบ๊ททันไหม
ครูผมผิด อันครับ
เดี๋ยว
ผมผิดข้อหนึ่งครับ
โอเค ทีนี้เดี๋ยววันนี้ครูพลอยก่อนจะขึ้นเรื่องใหม่นะ ตอนแรกว่าจะขึ้นวันนี้เนาะ ตอนแรกว่าจะขึ้นวันนี้ ทีนี้ขอ ขออนุญาตสั่งการบ้านได้ไหม แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าครูจะพา พาขึ้นเรื่องใหม่เนาะ น้องงองแง
ค่ะ
ได้ไหม
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะ
ไปค่ะ
การบ้าน การบ้านนะคะ การบ้าน อ่ะ มีกระดาษไหมลูก เด็กๆมีกระดาษไหม
มีค่ะ
อ่ะ แป๊บหนึ่ง
แต่
การบ้าน
นาทีเท่าไหร่
มีสมุดอยู่ไหม
มีค่ะ
เออ อย่างว่า
แม่อีหยัง
ฮะ
แม่เอาอีหยัง
อ่ะ มีสมุด เอาสมุดขึ้นมา
แม่บอกอีหยัง
ไม่เป็นวันนี้เพื่อน ครับ
การบ้านนะคะ ให้ ให้นักเรียน
แม่ ลองไปเล่นอะไรอะไรที่มันสนุกเสีย
จะทำมาพาไปเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนคำ ราชาศัพท์
คืออะไรครับคำราชาศัพท์
พร้อมบอก ความหมาย ครับ
มามาดูต้นคุณแม่สิ
ยี่สิบคำ คำราชาศัพท์อ่ะ เช่น เช่น ยกตัวอย่าง
แม่แม่แม่ดูต้นไม่ข้างล่าง
โอเคครับ
คุณแม่ดู
อ่ะ อ่ะ นักเรียนก็เขียนไปไล่ไปเลยหนึ่ง อย่างเช่นครูเขียนคำว่า อย่างครูเขียนคำว่าพระหัตถ์ เออ นักเรียนก็เท่ากับมือ อ่ะ เสวย เสวยหมายถึงอะไร
เสวยค่ะ
กิน
กิน
การบ้านทำแบบนี้ได้ไหม ไล่ลงไป ไล่ลงไปเลย กี่ข้อกี่คำ ยี่สิบคำ แบบนี้นะ
ยี่สิบค่ะ
ใส่สมุด ใส่สมุด หรือกระดาษก็ได้ ถ้าเสร็จแล้วถ่ายรูป ส่งมาในแชทส่วนตัวหรือในกลุ่มก็ได้ โอเคไหม ไปหา
ค่ะ
ไปหาในหนังสือหรือเอาที่เรานึกก่อน ลองนึกก่อนสิ เราเคยเรียนมาแล้ว ตอนป สาม ป สี่เนี่ย เรานึกก่อน เออ อะไรก็ได้เขียนมา ยี่สิบคำพร้อมกับความหมาย
ค่ะ
โอเคไหมคะ
ค่ะ
เออ โอเคนะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าครูพลอยจะมาขึ้นเรื่องคำราชาศัพท์นะคะ เนาะ เออ โอเคไหม วันนี้เอาแค่นี้นะ
มันดูแล้วหัวกับหนูสิ
ครับ
ค่ะ
โอเค
เมื่อกี้เมื่อกี้เราเปิดตู้เย็นมันเมื่อกี้พี่ว่ามันแข็งเลย
อืม ครับ อ่า สวัสดีค่ะ ออกไปทำการบ้านได้เลยลูก
ค่ะ
จ้า บ๊ายบาย
ไม่ใช่งานคือ
บ๊ายบายค่ะ
จ้า
ยังอ่ะ